สวัสดีครับ เอฟ ซี นักสะสมรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล กับคลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ เป็นเหรียญที่มีความผิดปกติ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบที่มีความผิดปกติ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไปเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรอสิบเกิดขึ้นอย่างไหนแบบไหนอย่างไร ที่เป็นเหตุต้องให้มีความผิดปกติ ก็ไปชมพร้อมกัน เหรียญแรก เหรียญแรกก็เป็นเหรียญที่ผิดปกติ เริ่มจากจุดเล็กๆนะครับ คือจุดนี้ เป็นลักษณะปั๊มไม่ติดนะครับ นักสะสมรุ่นเก่าหลายๆคนหลายๆท่าน ก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นมนุษย์ทำขึ้น หรือว่าโดนเจียนะครับ แต่ทางช่องของเรานะครับ ไม่ได้มองไปลักษณะนั้น เพราะว่าได้ผ่านการตรวจสอบหลายขั้นตอนนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่เหรียญที่โดนเจียนะครับ ถ้าเหรียญโดนเจียมันก็จะมี มีรอย ไม่ว่าจะเอาอะไรมาเจียก็ช่าง ฝีมือระดับไหนก็ช่างนะครับ ไม่พลาดสายตาทางช่องของเราแน่นอน ถ้าไม่เป็นความจริงทางช่องของเราก็จะไม่นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่คือเหรียญที่ปั๊มไม่ติดจริงๆนะครับ แค่แค่จุดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญที่สอง ทั้งหมดนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เหรียญที่สองนะครับ ด้านหน้าก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดบางส่วน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วน รอบๆขอบตั้ง นะครับ คำว่าหนึ่งบาท นะครับเลขหนึ่ง ยังเหลืออยู่ คำว่าบาทหายไป เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอาราบิก ก็หายไป นะครับไม่ใช่มีเหรียญเดียวนะครับลักษณะแบบนี้ มีหลายเหรียญนะครับ เรานำมาให้ดูแค่สองเหรียญ นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกัน เรานำมาให้ดูแค่สองเหรียญ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง นะครับ ปีพศเดียวกันเลย เลขหนึ่งเลขหนึ่งไทย ไม่เหลือแล้วนะครับ ไปแล้ว นะครับ คำว่าหนึ่งบาทเลขหนึ่งอาราบิก ไปตัวหนังสือคำว่าตัวหนังสือคำว่า อ่า ตัวหนังสือก็ ก็นิดหน่อย เห็นนิดหน่อยนะครับคำว่าพศก็เห็นนิดหน่อย นะครับ เนี่ย ก็ดูสิครับมันเป็นลักษณะโดนเจียหรือเปล่า นะครับ สังเกตเอา นะครับนี่คือเหรียญนี้ก็ไม่ใช่มีเหรียญเดียว ลักษณะแบบนี้ ก็มีสองเหรียญเหมือนกัน เอามาให้ดูแค่สองเหรียญ นะครับด้านหน้า ก็เหมือนกัน ก็จะ ตัวหนังสือก็ ไม่ค่อยจะติดดีนะครับ นี่ครับด้านหลัง ก็เป็นเหมือนกัน นะครับเป็นเหมือนกัน ช่องสมาคม ชาแนล เก็บ นะครับถ้าเป็นแบบนี้อนาคตมีราคาแน่นอน นะครับ แต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง อันนี้ก็ต้อง รอ ชมต่อไป ติดตามต่อไปนะครับ ต่อมาก็แบบสุดท้าย นะครับของ เหรียญรัชกาลที่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่หนึ่งบาท นะครับ แบบสุดท้าย นะครับ แบบสุดท้ายนี้ก็ เลขหนึ่ง ก็จะอยู่คำว่าหนึ่งบาทก็จะอยู่ นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ปั๊มไม่ติด ด้านหลัง ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้า ไปหมดเลย นะครับ ตัวหนังสือ ตัวเลข ลวดลาย ลวดลายของ พระบรมรูป นะครับ แต่ขอบตั้งก็ยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับ ขอบฟันเฟืองก็ยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับ เหรียญนี้ก็มีอยู่สองเหรียญเหมือนกันแบบนี้ นะครับ ลักษณะเหมือนกัน นะครับ ตัวหนังสือ ก็อยู่คำว่าบาทเลขหนึ่งก็อยู่ นะครับ ขอบตั้งก็มีลักษณะสวยงาม นะครับเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ แบบปั๊มไม่ติด นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สามแบบ ทางช่องของเราก็นำมาให้ข้อมูล ให้เพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ดูแล้วก็ให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล เหมือนเดิมนะครับให้มีกำลังใจทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลก ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ